น้อมกราบสวัสดีกัลยาณธรรมกัลยาณมิตร ทุกท่าน บ้านพระนิพพานพุทธเจ้า และทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้ดิฉันลำไพ ประไทยบุตร ขอเอานำ ธรรมคำสอน คำสอนของหลวงปู่เสาร์ กนฺตสีโล มาเผยแพร่ และของ หลวงปู่ฝั้นอาจาโร สองธรรมสั้นๆนะคะ ลูกพุทธบุตรลำไพ ประไทยบุตรขอกราบนอบน้อมแทบฝ่าพระบาท สมเด็จพ่อพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบสมเด็จพ่อพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์ พระธรรมพระสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้คงกฎของโลกกฎแห่งกรรม พระศาสดา ทุกๆพระบาททุกพระองค์ ที่จะช่วยเข้าถึงพระนิพพาน ทูตสวรรค์ทุกบาททุกองค์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ พี่บัญชิตาวันจานนท์ เมื่อ ผู้ปฏิบัติ พิจารณาอสุภกรรมฐาน จนชำนิชำนาญ จนรู้ยิ่งเห็นจริง ในอสุภกรรมฐานนั้นแล้ว ในขั้นต่อไปให้พิจารณาร่างกายให้เห็นเป็นธาตุสี่ ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม จนกระทั่ง เห็นเป็นดิน เป็นน้ำ เป็นลม เป็นไฟ เมื่อจิตรู้ว่าเป็นสิ่งสักแต่ว่าธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ จิตก็จะเกิดความรู้ขึ้นมาว่า ตามที่พูดกันว่า สัตว์บุคคล ตัวตน เราเขาไม่มี มีแต่ความประชุมพร้อมของธาตุทั้งสี่ ดินน้ำไฟลมเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนั้น จิตก็ย่อมรู้จัก อำนาจของความคิดขึ้นมาได้ว่า ในตัวของเรานี้ไม่มีอะไร เป็นอัตตาทั้งสิ้น มีแต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเท่านั้น อันนี้คำสอนของ หลวงปู่เสาร์ กนฺตสีโลนะคะ ต่อไปเป็นคำสอนของหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ชีวิตหลังความตายไม่มีการต่อรองได้ หากบุญมากก็ไปสวรรค์ ในชั้นที่เหมาะกับแรงกุศลของตนเท่านั้น จะขอความเป็นทิพย์แห่งสวรรค์ ที่มากหรือน้อยกว่านั้นไม่ได้ และหากแรงบาปมากก็ต้องไปนรกขุมต่างๆ ตามแรงกรรมของ ตนซึ่งเต็มไปด้วยทุกข์กับร้อนเท่านั้น จะขอต่อรองพักยกความทุกข์ร้อนทรมาน เพียงข้างกระพือหู เพียงช้างกระพือหู งูแลบลิ้นไม่ได้เลย ต้องก้มหน้ารับกรรมไป ต่อรองให้แต่ในชีวิตจริงในโลกมนุษย์ ขณะนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้น ที่ทุกคนมีสิทธิ์จะเลือก ทำดีชั่ว ทำดีหรือชั่วอยู่หรือ บุญหรือบาป ฉะนั้นขอทุกคนจะเร่งทานเร่งศีล เร่งภาวนาของตนแต่บัดนี้เสีย จะได้ออกไปจากการ ชัดเหวี่ยงของ สังสารวัฏนี้ได้ นี้ธรรมของหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะคะ ธรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เผยแพร่ไปแล้วนี้ หากผิดพลาดประการใดลูกขอขมากรรมหลวงปู่หลวงพ่อทุกพระองค์นะเจ้าค่ะ และ บุญกุศลที่ลูกได้บำเพ็ญมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติได้เผยแพร่ธรรมนี้ ลูกขอถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่ สมเด็จพ่อพุทธรังสี บรมธรรมบิดา สมเด็จพ่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลายปวงบุคคลของโลกคนแห่งกรรม ทีมจะช่วยเข้าที่พานทูตสวรรค์ทูตบาททุกพระองค์ พระศาสดาของพระศาสนา และคุณครูบาอาจารย์พิวัชชิตาวัญชานนท์พร้อมทั้งกัลยาณธรรมกัลยาณมิตรบ้านปริพานเจ้าและทุกท่านที่ผ่านเข้ามา ดูคลิปนี้นะคะ ด้วยอานิสงส์แห่งการ เผยแพร่ธรรมนี้โปรดเป็นพลปัจจัยเกิดอานิสงส์ ขอให้ข้าพเจ้าและทุกๆท่าน กัลยาณธรรมกัลยาณมิตร ทุกท่าน ขอให้เจริญทางทางโลกและทางธรรม ให้เจอแต่สิ่งดีๆคำว่าไม่ดีอย่าได้บังเกิด ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพานทุกท่าน ทุกคนด้วยเถิดกราบสาธุสาธุสาธุ ค่ะ